เอาละครับกลับเข้าสู่รายการชาวใต้ช่วงแกะประเด็นนะครับวันนี้มาคุยเรื่องที่กำลังเร่งด่วนในขณะนี้เลยก็คือเตรียมรับมือแล้วครับกับสถานการณ์ฝนตกหนักในพื้นที่ภาคใต้นะครับและหน้าอีทางภาคเลยและและวันนี้จะภาพใต้ดาวเทียมและค่อนข้างจะแดง
อืม อืม
ทางแผนที่เลยนะครับวันนี้พูดคุยกันเลยเจาะลึกกันนะครับกับทางด้านของท่านชวลิต นิ
นี่ทอดละ
นิทรรัตน์ค่ะ
นิธรรัตน์นะครับนะผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบเอ็ดสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็ทางด้านของ คุณวรพงษ์หรือเกลี้ยงนะครับนักวิเคราะห์ข้อมูลชำนาญการพิเศษสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชนนะครับที่จะมาวิเคราะห์มาพูดคุยกันในเรื่องนี้รับมือน้ำท่วมภาคใต้ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ส
สวัสดี
สวัสดี
วัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับครับผม
ต้อนรับสู่แหลงข่าวชาวใต้นะครับนะ ไปที่ท่าน
ท่านผอ
ผอ. ก่อนนะครับที่ผ่านมานี่ก็สามารถทำงานกัน
ครับครับ ครับ
นักกันพอสมควรเป็นแบบเรื่องบางอะไรความคิดนะครับ
ครับก็ ศูนย์เขตสุราษฎร์ธานีดูแล รับผิดชอบจังหวัดชุมพรนะครับ
ค่ะ
สุราษฎร์ พัทลุงนครศรีธรรมราชสี่จังหวัดนะครับ
ครับ
ที่ผ่านมาคือผลกระทบที่หนักของในเขตเราคือจังหวัดพัทลุงกับนครนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนสุราษฎร์ก็มีแค่สองอำเภอกันยาดีกับ
อืม ครับ
บ้านดอนนะครับที่ดอนซักนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ในส่วนนี้เราก็ได้ส่งทรัพยากรนะครับไม่ว่าเป็นเครื่องสูบน้ำนะครับเหลืองข้องหลอด อพยพ
ครับ
ผู้ประสบภัยนะครับเหลืองข้อง หลอดผลิตน้ำดื่มนะครับไปจังหวัดพัทลุงนะครับจำนวนสิบว่ารายการนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ประจำอยู่สิบคนนะครับสิบคนตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับที่
ครับ
ค่ะ
ผ่านมา ในส่วนของนครก็ สนับสนุนในพกเรือเรือทองแบนไปนะครับ
ครับ
ซึ่งสุราษฎร์เราก็วางเครื่องสูบน้ำไว้สามเครื่องนะครับที่ เกาะสมุยสองเครื่องแล้วก็ที่ตาคามปุ่นพินหนึ่งเครื่องแล้วก็นอกจากนี้เรายังไปสนับสนุนในสามจังหวัดชายแดนนะครับเราได้รับมอบ
อืม
อืม
หมายไปดูแลจังหวัดยะลา
ค่ะ
ครับอ๋อ
ครับตรงนี้เขาระดมทุกทั่วประเทศนะครับ
อืม
สิบแปดศูนย์เขตนะไปช่วย
อืม
ครับ
ในสามจังหวัดสี่จังหวัดนะ
อืม
สงขลาด้วยสงขลาปัตตานียะลานนราธิวาสซึ่งตอนนี้เขาให้ประจำไว้นะครับเพราะว่า
ครับ ครับ
เนื่องจากจะเข้าไปอีกลูกนึง
อ่า
คนจะต้องนักวันที่สิบสี่
อืม
สิบห้านี่จะนักมาก
คือตอนนี้ยังไม่เอากลับบ้านเราทีนะ
ค่ะ
ยังครับยังครับคนเจ้าที่เราประจำอยู่โน่นครับตอนนี้เราก็
นี่ แต่บ้านเราก็ว่างเวิร์ดเดียวกันตอนนี้
ใช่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 ครับของเราก็ยังมีทรัพยากรที่ standby อยู่นะครับบางส่วน
อ๋อครับครับแต่
อ่า
ซึ่งถ้าไม่พอเรายังลองข้อไปจาก
ไปใช่ได้
อืม
ส่วนกลางได้เลยครับตรงนี้
ค่ะ
อ่า
ครับครับครับ
อืม
ครับผมอันนี้คือภารกิจที่ผ่านมานะ
ค่ะ
ครับ
ครับนะแต่วันนี้เรานอกจากคุยกับท่านผอแล้วเนี่ยเรามีหนึ่งฐานด้วย
นะคะ
เป็นหน่วยงานที่ยังไม่เคยได้มาคุยกันนะครับ
ครับ
<laughs> นั่นก็คือทางสสนนั่นเองค่ะเดี๋ยวอยากให้ทางคุณวรพงศ์ค่ะได้บอกสักนิดหนึ่งว่าหน่วยงานสสนนี่เป็นหน่วยงานอะไรคะอยู่มีภารกิจอะไรผันปื้อมั้งคะ
ครับ
ครับก็สสนนะครับเจอเต็มก็สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำนะครับองค์การมหาชนอ่าสังกัดอยู่ในอ่ากระทรวงการอุดมศึกษาวิจัยอ่า
อืม
เอาวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์วิจัยและวรรณกรรมถ้ากระทรวงเก่าถ้าคนคุณเจอก็กระทรวงวิท
อ่
อื
ยาศาสตร์เดิมนะ
าค่ะ
ม
ครับ
ครับ
ซึ่งสสนนี่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการเป็นคลังข้อมูลน้ำแห่งชาติทำ
อืม
อืม
หน้าที่รวบรวมข้อมูล เชื่อมโยงข้อมูลจากหน่วยงานรัฐเกี่ยวกับเรื่องน้ำเรื่องสภาพอากาศต่างๆเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มาช่วยในการบริหารจัดการน้ำของประเทศ
ครับ
อืม
รวมถึงสนับสนุนปปกัน
อืม พอกัน
อืม
ซึ่งแล้วก็ช่วยหน้าของสสนชกัน
คือเรากับสสนชนี่ไม่ไม่ใช่เองเดียวกันนะ
ไม่ไม่จ่ายครับไม่จ่ายครับแต่เราทำงานรวมกันครับ
อ่าเราเป็นคนให้ข้อมูลสสนชอีกทีหนึ่งด้วยใ
อืม
มั่นครับ
ห้ปภด้วย
มั่นครับ
อ่านะครับ
อืม
หลักๆก็เป็นจีเปล่าปืนปืนปืนดีเจียงว่ามันนี่อีตัวไม้
อ่า
มันนี่ตกนักที่ไหนมั่งอะไรแบบ
อ่า
ค่ะ
นั้นนะครับ
ซึ่งเรารู้ได้เพื่อครับ
อ่า
เราเนี่ยครับจะบอกว่าเรารวบรวมข้อมูลจากหน่วยงานต่างๆมาเรา
ค่ะ
อืม
มีเซ็นเซอร์ต่างๆซึ่งทีนี้เราก็เอามาทำแบบจำลองคาดการณ์ว่ามันนี่ตก
อ่า
อืม
ที่ไหนน้ำอีรอนที่ไหนมั่งอะไรแบบนั้นนะครับ
อื ม
ที่บางทีเราเห็นในจอโทรทัศน์ในโลกออนไลน์ที่มีเพ่นตรงเพ่นสีน้ำประเมินทางนู้นทางนี้นี่มาจากทันด้วย
ส่วนหนึ่งครับ
อ่า
ส่วนหนึ่งนอกจากทางกรมอุตุคาดการณ์แล้วสสนก็คาดการณ์กันครับ
อืม
อ่า
อืมก็คือขาดการทั้งสองหน่วยงานเลยนะตอนนี้ก็มีเพิ่มเข้ามานะในสสนเองค่ะ
อ่าเก็บมาเก็บ อ่ะ เพราะฉะนั้นเราไม่เสียเวลาเลยวันนี้เราต้องคุยแล้วว่า
อืม
เห็นเตือนกันมาหลายวันแล้วว่าวันนี้สิบสองนะจนถึงสิบหกนี้ครับ
ค่ะ
ผมไปที่ทันปภก็แล้วกันแนวโน้มพันธุ์บ้างครับท่านครับ
ก็ตอนนี้ครับในส่วนของเราก็มีการแจ้งนะครับก็คดีพูดจากทางสสนนะครับข้อมูลหนึ่งก็อุตุครับแล้วก็
ครับ ครับ
ทางกรมนะครับได้มีการทำงานประสานนะครับในเรื่องของการแจ้งเตือนนะครับแล้วก็ เราก็ได้มีหนังสือสั่งการมาจากกอง ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับของของของกรมนะครับปภส่งไปจังหวัดที่จะได้รับผลกระทบ
ครับ
วันที่สิบสองถึงบอก
อืม
ก็สิบสองจังหวัดภาคใต้ครับที่ที่แจ้งมาก็ตอนนี้ทางจังหวัดก็ได้แจ้งมาทางอำเภอท้องถิ่นนะเพื่อให้ทุกคนนะครับเตรียมความพร้อมเฝ้าระวังนะครับเฝ้าระวังแล้วก็ให้เข้าถึงประชาชนให้มากที่สุดนะครับในการเอ่อเพื่อเตรียมความพร้อมเพื่อจะอพยพคนเวลาเกิดเหตุนะครับ
ครับ อืม ครับ
อืม
เป็นภัยระดับสามขึ้นไปนะครับตรงนี้ก็เรามีระบบการแจ้งเตือนโดย
อ่า
อืม
คือเรื่องไงตอนนี้ต้องว่าเหมือนรถเหมือนเรือเทในโรวาที่ทุ่นตอนนี้เบรกไวท้องถิ่นเดเชียงเชียงแล้วเตรียมพร้อมมาแล้วรองรับแล้ว
ครับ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 เตรียมพร้อมแล้วเครื่องสูบน้ำเราก็ประจำที่เคยท่วมซ้ำซากนะครับหรือ
จำจากแล้ว
ค่ะ
ว่าที่เกิดประจำตรงนี้ครับเราเราเตรียม
อืม
อืม
พร้อมแล้ว
ในขณะที่ปภเองก็ตั้งศูนย์ประสานงานด้วยใช่ไหมครับตอนนี้
ตอนนี้เราตั้งกอง ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลาง
เป็นกองเลยนะครับ
ครับกับ
อืม
ส่วนนา
ค่ะ
อยู่ที่นราธิวาสครับตอนนี้ครับกับ
ที่ อ๋อ
อ๋อ
ครับโดยมีท่านรองอธิบดีท่านสารัตนะครับ
ค่ะ
ครับ
เป็น ประธานในการประชุมทุกเก้าโมงครึ่งทุกวันครับตอนนี้
อืม
อ๋อแต่กล้องนี่ก็ดูแลขึ้นมาจนตอนบนด้วยครับ
เป็นการ ก็ดูแลมันเลยครับดูแลทางภาคใต้ตอนนี้ครับจะดูแลก็จะมีการติดตามสถานการณ์แล้วก็ให้
อ๋อ
แต่ละจังหวัดนะครับรายงานว่าตอนนี้ที่ไหนยังมี
อืม
ปัญหาหรือว่าความต้องการอะไรเนี่ย
ครับ
หรือว่าความเสียหายอยู่ครับผม
อืม
แต่ของของเขตเราเองนี่มีการตั้งทุนไหมครับตอนนี้
อันนี้
เอ่อตอนนี้เราไม่เราเราไม่ยังไม่ตั้งครับแต่
อ่าอ่าอ่า
อืม
ภาคเก้าหกศูนย์นะครับเรายกระดับเป็นภัยระดับสามเรามีการตั้งเป็นกองป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกองบัญชาการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติแต่นุส่วน
อ่า
อืม
หน้า
อ่า
โดยมีท่านรองปลัดกระทรวงมาเป็นประธานตอนนั้นนะครับ
ค่ะ
แต่แต่ตอนนี้เรายังไม่ยกระดับสามแต่ว่าก็เป็นห้องห้องกลมนะครับห้องกลม
อ๋อ ไม่ไม่ไม่ยกระดับนะครับ อ่า
ก็เป็นอยู่ที่นราธิวาสตอนนี้ครับ
ครับ
ค่ะซึ่งถ้าอืม
แต่ว่า แต่มาแล้วใช่ไหม
มาแล้วมาแล้ว
<laughs> แต่ทางนั้นโรโรโรนอมาแล้วใช่ไหมครับตอนนี้
มามาแล้วก็มาแล้วครับ
ครับเดี๋ยวมาแล้วครับ
ก็คือได้รวมกันผันปื้อมั้งค่ะในการทำงานกับทางปภเขตสิบเอ็ดกับสสนค่ะ
ตอนนี้ ทางนี้ ทางระดับเอ่อเคสเราก็มีทางสสนครับได้นำรถโมบายนะครับมามามา
ค่ะ อืม
อืม
มามาประจำที่ศูนย์เกือบเดือนแล้วเป็นเดือนเลย
ค่ะ อืม
มามา standby ไว้ครับ
นะครับ สแตนบาย
หมู่บ้านนี่ปันปลื้อครับหมู่บ้านนี้
เป็น
เอ่อหมู่บ้านนี้ถ้าเจอเต็มๆก็เรียกว่ารถไอ้หน่วยวิเคราะห์และติดตามสถานการณ์น้ำเกินทีนะครับเป็นรถที่ช่วยสนับสนุนในการเฝ้าระวังและก็รับมือ
ค่ะ อืม
อุทกภัยในพื้นที่ส่วนหน้า อ่า โดยเชื่อมโยงกับข้อมูลจากคลังข้อมูลน้ำที่ผมเล่าให้ฟังกันนะครับ
อืมครับ
ซึ่งรถเนี้ยถ้าหากว่าเกิดสถานการณ์อุทกภัยรุนแรงนะอ่าจำเป็นต้องไปติดตามหรือว่าประสานงานแก้ไข ปัญหาในพื้นที่อย่างใกล้ชิดนะ
อืม
รถคันนี้จะเคลื่อนไป พร้อมกับไปให้พร้อมกับคนที่เป็นนักวิเคราะห์ที่ไปให้ข้อมูลสถานการณ์ให้ผู้มีอำนาจตัดสินใจเนี่ยสามารถตัดสิน
อ๋อ
อ๋อ
ใจได้ว่าอีเก็บของมาอีอพยพมา
อื
อ๋อ
ม
อีช่วยเหลือชาวบ้านตรงไหนได้มั่งอะไรแบบนั้นนะครับ
ค่ะก็
มันมันมีศักยภาพมันพรื้ครับในรถนี่มีตัวตัวเรดาร์ตัวอะไรมันพรื้ครับมันถึงจะอะไรครับเรื่องเป็น
เอ่อ รรถรถเนี่ยอย่างแรกเลยคือเราเชื่อมสามารถเชื่อมโยงข้อมูลเนี่ยจากส่วนกลางเนี่ยมาแสดงผลให้คนในพื้นที่แลได้ว่าสถานการณ์มันป
อื
อ๋
รือ
ม
อ
ซึ่งทีนี้รถเนี่ยมัน มีระบบอินเทอร์เน็ตหลายแบบซึ่งไปโยในพื้นที่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ก็ได้หรือว่า
ไม่มีเน็ตก็ได้
อืม
ได้ครับ
อืม
อ๋อ
หรือว่าสมมติตรงไหนไม่มีไฟฟ้าเราก็มีเครื่องปั่นไฟอยู่ในรถแล้วกัน
อ่าอ่าอ่า
อืม
เราสามารถทำงานได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง ไม่โดยโดยไม่ต้องพึ่งไฟฟ้าก็ได้เรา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 มีเครื่องปั่นไฟอยู่กันครับ
คือคือเรื่องไอ้ภาพที่ขึ้นในหน้าจอในรถของเราที่มีจอคอมพิวเตอร์เนี่ยนะ
ครับ
เอ่อ คือจอทั่วไปนี่ไม่มีอ่าของปภสิบเอ็ดเองก็ไม่มีแต่เรามีเราสามารถเล่นได้ประเมินได้
ได้ครับ
อ๋อ อันนี้เคยเคยลงมาในพื้นที่ภาคใต้ไหมครับก่อนนะ
เคยครับถ้ายกตัวอย่างถ้าแก่แก่เนียนปีออกเซ่เตเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมเตลังสวนเตเปิด
อืม
อ่า
ศูนย์เตตลาดหัวใจเนี่ยรถคันนี้ก็ไปกันครับไปช่วยไปช่วยประเมินสถาน
นั่นแหละ คือคือคือยับพลาดแล้วเรากันนี่มาไว้ท่วมเนาะ <laughs> ไม่ใช่เรเกตามเนี่ย
ก็เดี๋ยวมามาเตรียมพร้อมดีว่าครับไปไปเกิดก็ดีครับเออ
เออเออ เออแต่ถ้ามานี่คือโอกาสรุ่งเลยแหละอ่าจึงจะมาใช่ไหม
ครับ
อืม
ครับปกติประจำอยู่ที่ไหนครับตรงนี้
ครับครับ
เออจริงๆรถเนี่ยประจำอยู่ที่กรุงเทพครับสนเนี่ยเป็นสถาบันที่อยู่ที่กรุงเทพครับ
ค่ะ
อืม
อ๋อ
แต่ว่าถ้ามีเหตุการณ์เกิดที่ไหนก็
อืม
อืม
เหมือนปีว่าแหละรถคันนี้ก็จะเคลื่อนไป
อืม
แต่เห็นหัวหน้าแหล่งใต้จับนี่นะ
<laughs> ครับ
เออเป็นคนเป็นคนใต้เนี่ยประจำอยู่กรุงเทพนะ
มันกับผมกดบรรลุครับ
ซึ่ง
อ๋อ ครับ
ซึ่งทีนี้ในในกันในในแล้วคือรถมาแล้วเนี่ยอยากรู้ว่าการคาดการณ์น้ำปริมาณน้ำฝนตอนเนี้ยมันจะมีมากมากนักหน่อยแค่ไหนคะ
มาเลย อืม รอบนี้อ่า
ครับก็เมื่อแต่ปีเราไปก่อนหน้านี้ครับจากจากประกาศกรมอุตุนะครับช่วงนี้ก็วันที่สิบสองถึงสิบหก ก็จากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำนะไอ้ที่
ค่ะ
ครับ
เป็นลมหมุนๆกับลมตะวันออก ออกเฉียงเหนือเนี่ยมันมีกำลังแรงซึ่งมันจะทำให้มีฝนตกหนักในช่วงวันที่สิบหกถึง
อืม
อืม
สิบสองถึงสิบหก
ครับ
ซึ่ง ก็จังหวัดก็ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงมาเลยครับชุมพรสุ
ค่ะ
นี่นะ
ราษฎร์นครนะครับอ่า
อืม
อืม
พัทลุงสงขลารวมไปถึงสามจังหวัดกันซึ่งก็มีอันดับฝั่งอันดามันบางส่วนอย่างเช่นพังงากระบี่ภูเก็ต
ค่ะ
ครับ
ตรังแล้วก็สตูลนะครับที่ได้รับผลกระทบกัน
อืม
ซึ่งทีนี้ฝนเนี่ยจะตกหนัก อาจจะมากว่าร้อยมิลลิเมตรถ้ากรมอุตุถ้า ฝนตกหนักมากันก็เรียกว่ามากว่าเก้าสิบมิลลิเมตร
ค่ะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตพับหน้าจอนิดนึงนะครับถ้าเห็นหน้าจอที่ขึ้นเป็นแผนที่ในขณะนี้นะเราจะเห็นเป็นซี่ซี่เนี่ยแต่ละซี่นี่คือโบกมิลลิเมตรไหมครับ
ใช่ครับถ้าสีแดงนี่มากว่าเก้าสิบมิลลิเมตรถ้าสี
สีแดงนะ
ครับถ้าสีเหลืองมากว่าสามสิบห้ามิลลิเมตร
เออเออ แต่ว่าวันนี้ที่น่าตกใจมันมีสีม่วงอ่ะ
สีม่วงสีม่วงนี่มีโอกาสเกิดขึ้นได้ครับเพราะว่า
ประมาณกี่ประมาณเท่าไหร่ได้ครับ
นี่ติด
สีม่วงนี่จะเกินอยู่เกินสามร้อยครับ
โอ
โอ้
แต่มันไม่มานะผมเพิ่งเห็นรอบนี้นะรอบก่อนนั้นไม่มีเลยโบนะเราเพิ่งเห็นรอบนี้มาม่วงมาเลยนะ
ครับครับครับ ครับ
ครับในในบางพื้นที่ฝนอาจจะเกินร้อยมิลลิเมตรต่อวันได้ครับ
โอ้
ค่ะ
อืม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 
เพราะฉะนั้นถ้าปันนี้ไม่ต้องห่วงพอ
อืมตกสะสมหลายวันนะนะ
ครับครับครับ
เจอปีห้าที่มาแล้วเนี่ย
ที่ว่าครับครับผม
<laughs> นะครับ
อ่ะ
แต่พอกับได้เห็นปันนี้เรา
เออเออ
มันรู้มั้งครับจากประสบการณ์
ก็จริงๆแล้วมันก็เคยมีเอ่อปีห้าเก้าหกศูนย์ที่เราเคยเจอไปเนี่ยที่ท่วมนักไหลขึ้นไหลลงอยู่นะครับช่องท่ามรอไปเนี่ยครับ
อาการหกศูนย์นะครับ
ก็ก็เป็นสิ่งที่ว่าเออชาวบ้านก็เคยประสบมานะครับแต่ว่ารอบนี้ก็คือ เรามีไอ้ระบบแจ้งเตือนทันสมัยว่าแต่
อืม
ค่ะ
ก่อนเยอะนะครับก็
ครับ
อืม
เลยเรา เอออยากจะให้ทางภาคประชาชนนะติดตามสถานการณ์ถึงกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยครับก็ได้มีระบบส่งแบบ เอส เอ็ม เอส นะครับ
อ่าค่ะ
อืม
เออเราจะเออ ระดับเราก็แบ่งเป็นห้าระดับระดับ
ค่ะ
อืม
สีเขียวระดับหนึ่งก็คือติดตามสถานการณ์แบบข่าวสารธรรมดานะครับระดับ
ครับ
อืม
ที่สองสีน้ำเงินเนี่ยเป็นการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด
อืม
ค่ะ
นะครับระดับที่สามสีเหลืองกับให้เตรียมความพร้อมสถานการณ์เคลื่อนย้ายกลุ่มเปราะบางหรือว่าคนใหญ่สิ่งของขึ้นที่สูง
ค่ะ
ครับ
ลำดับที่สี่ก็คือสีส้มให้อพยพแล้วก็ปฏิบัติ
อืม
ตามคำแนะนำแล้วก็สีแดงต้องอพยพและปฏิบัติตามข้อสั่งการทันที
อืม
อ่า
เพราะฉะนั้นกรมปภจะส่ง
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส นะครับ
ค่ะ
มาให้เรา
ตั้งแต่ระดับสามขึ้นไปนะครับระดับสาม
อ่
อ๋อ
ขึ้นไปโดยความร่วมมือกับ
า
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติก
ค่ะ
กสทช
สทช
อืม
อ่า
ครับแล้วก็ผู้ให้บริการเครือข่ายมือถือนะครับข้อความสั้นนะครับ นะครับตรงนี้เราก็จะแจ้งนะครับแล้วเราได้แจ้งมาแล้วเมื่อวันที่เจ็ด
อืม
สิบเก้าที่ผ่านมาที่สามจังหวัดนะครับ
ใน อ่าสามจังหวัด
นี่เราอยู่ว่าแต่ก็เรายังนะ
แต่ว่าข้อข้อควรระวังนะครับ
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส นี้จะไปในนามของ ดี ดี พี เอ็มใช้ชื่อ
อืม
ดี ดี พี เอ็ม
ค่ะ
นี่เป็น
และก็จะไม่มีการแนบลิงก์นะครับ
อืม
อืม
เดี๋ยวถ้าแนบลิงก์
มิจฉาชีพ
เดี๋ยวก็บอก
มีใจที่มาแล้ว
<laughs> มิจฉาชีพ
มิจฉาชีพก็ไปคลิกไป
อ่า
<laughs> ค่ะ
เติมนั่นเติมนี่เราไม่มีนะ
ครับ
อืมค่ะ
ครับ
ครับผม
เราส่งในข้อความอย่างเดียวแล้วตรงนี้ก็
อ่า
อืม
เลยฝากทางประชาชนนะครับ
อืม
อืม
ที่ในพื้นที่เสี่ยงที่เขาแจ้งนะครับให้ติดตาม เอส เอ็ม เอส นี้ได้เลยนะครับตรงนี้
ครับผม
อืม
ครับก็
อ่า
ค่ะ
ครับแล้วก็นอก
ไป ก็คว้าวนะครับแต่ไปคุณวรพงศ์นิดเวลาน้อย
ครับ
ครับครับ
วันนี้ล่าสุดมอนิเตอร์เช้านี้เป็นหรือบ้างครับ
เมื่อตอนเช้านี้นะถ้าเช็คจากเรดาร์ของกรมอุตุนะครับฝนมีเป็นแนวอยู่ในทะเลเนี่ยกำลังเคลื่อนเข้ามาบนฝั่งเนี่ย
อ่า
ตั้งแต่จังหวัดประจวบลงมาเลยครับ
โอ้โหวันนี้นะ
อืม
ครับ
ช่วงกี่โมงอะไรไม่รู้นะ
ตอนนี้เริ่มแล้วครับ
เริ่มแล้วนะ
เริ่มแล้วครับเริ่มเริ่มเข้ามาเรื่อยๆแล้วครับเป็นแนวแล้วครับ
อืม
ทีนี้ปุ้มก้อนเน้นย้ำสักนิดนึงนอกจากว่าเรื่องฝนตกแล้วเนี่ยทีนี้พอฝนมันตกหนักปะเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ในพื้นที่แถวแถวแนวเก่านะ
ครับ
อืม
พื้นที่ไหนที่เคยเกิดขึ้นแล้วก็ขอให้เฝ้าระวังสักนิดนึง
อืม
รวมรวมทางพื้นที่ในพื้นที่ลุ่มพื้นที่เมืองแต่ว่าถ้าฝนตกหนักแล้วเดี๋ยวน้ำไม่ท่วม
ครับ
ท่วมกังขึ้นมานะ
คือวันนี้ปอพไม่ไม่ตรง เอส เอส ทีแต่ทางเราจะบอกว่า
ให้เตรียม
เตรียมจ้ะ
เดี๋ยว
เตรียม
เตรียมเตรียมเตรียมไว้ไม่ได้
เดี๋ยว ครับ
ค่ะ
ครับไม่ได้ให้เตรียมจ้ะ
ครับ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 
อืมวันนี้นี่ทั้งวันนี้ใช่ไหมคะอากาศพ้นวันนี้
เพราะ มามาเรื่อยๆเลยครับ
มาเรื่อย
ครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ที่ผมอยากเน้นย้ำก็คือเรื่องของเพราะว่าลมมันมาจากทะเลนะ
ค่ะ
อ๋อ
คลื่นลมมันจะแรง
ๆอืม
ครับครับ
อืม
ทีนี้มันจะแรงต่อเนื่องเนี่ยไม่ช่วงเดียวกับฝนเลยก็คือตั้งแต่สิบสองไปจนถึงสิบหก
อืม
ช่วงนี้ก็อาจจะ เรื่องเล่นน้ำเรื่องเรือเล็กออกจากฝั่งก็
อืม อืมอืม
ค่ะ
งดได้ก็ดีนะครับ
อืมอืม
ครับอืม
อืม
ครับ
อ่านะครับต้องทำใจแล้วครับเอา
อ่าค่ะ
ครับ
สุดท้ายแล้วแหละอย่าตันพอได้ฝากพี่น้องประชาชนคนใต้ของเราครับเชิญครับ
ครับครับ ครับ ครับ ครับก็ฝากในเหลืองของเนี่ยติดตามเป็นเม็ดแล้วก็เหลืองของเอ่อพอช่วงน้ำท่วมคราวที่แล้วใต้เราเราบัญชียี่สิบเก้ายี่
ครับครับครับ
ค่ะ
สามสิบสองไร่นะครับ
สามสิบสองไร่นะ
ก็สามสิบสองไร่ครับก็
อืม
เอ่อสาเหตุนะครับหนึ่งก็คือเอ่อครับรถบางทีนะไม่เชื่อฟัง
อืม อืม
ครับ
อืม
ฟื้นกันไป
มอเตอร์ไซค์ฟืดกระแสน้ำน้ำ
ครับ
ค่ะ
ตีไปหรือว่าไปเดินไปเก็บของอะไร
ครับ อืม
ออกจากบ้านในช่วงที่น้ำแรง
อืม
ซ่องบริเวณริมเขาอะไรแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องไปเล่นน้ำตกนะครับตรงนี้นะน้ำตกหรือว่า
อ่า
ริมทะเลก็เหมือนทางน้องก็บอกว่า งดในเรื่องการเล่นน้ำทะเลออกจากฝั่งใน
ครับ
ค่ะ
ช่วงนี้อีกอย่างก็คือเรื่องไฟฟ้า
อืม
อืม
นะครับที่หาดใหญ่เสียเสียไปซ่องไร่แล้วรู้สึกว่าเป็นด็อกเตอร์ด้วยครับตรงนี้
เสียด็อกด็อกเตอร์นั้น ครับอืม
อืม
ให้ตัดกระแสไฟช่วงน้ำท่วมนะครับแล้วก็ เด็กคนชราคนเปราะบางนะครับควรควรดูแลเป็นพิเศษเพราะมีบางไร่มีสุขภาพในเรื่องโรคประจำตัวแล้วก็ไปเป็นลมแล้วก็จมน้ำนะครับตรงนี้ครับ
ผมเอาละครับวันนี้เรื่องข่าวชาวใต้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านนะครับหมายรายละเอียดแต่เชื่อเหลือเกินว่าเดี๋ยวเราเฝ้าระวังกันนะ
ค่ะ
จนถึงวันจันทร์วันเพื่อจะได้ข้อข้อมูลกันไปตลอดนะครับต้องขอบคุณนะครับท่านผู้อำนวยการปภเขตสิบเอ็ดนะครับแล้วก็ขอบคุณทางด้านกองสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำนะครับองค์การมหาชนนะครับขอบคุณทั้งสองท่านครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
มากครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ